Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE for you สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธี เปิดใช้แอปได้ทุกที่ใช้งานง่ายสะดวกและรวดเร็วนะครับอ่ะยกตัวอย่าง ปึ๊บนี่นะครับเปิดเพลง อ่านะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง โอเคหยุดเพลงนะครับหรือจะเป็นการนะเปิดไฟฉายปึ๊บ นี่ครับ ปิดไฟฉายโอเค ปึ๊บ นี่ครับผมนะฮะใช้งานได้หลากหลายนะครับ โอเคในส่วนนี้นะครับโรเทตหน้าจอหรือว่าหน้าจอตั้งนะครับหรือจะเป็น หน้าจอแนวนอน นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอ่ะแล้วถ้าเกิดเราจะเปิดแอปล่ะนะครับทำอย่างไรนะครับอ่ะเราก็ปัดมาจากนี้แล้วก็เปิดแอปเลยอ่ะนะฮะ Messenger เราก็เข้ามา Messenger แล้วนะครับมาเปิดแอปอื่นแล้วก็ปุ๊บนะฮะอ่ะโอเคเปิดในส่วนแอปโทรศัพท์ เราก็เข้ามาแอปโทรศัพท์แล้ว อ่ะคราวนี้เราไปดูวิธีการตั้งค่าและการใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Edge Card E D G E เว้นวรรค C A R D หลังจากนั้นก็กดค้นหาปึ๊บ นี่ครับอ้าวแตะไปที่ไอคอนเพื่อขยาย หลังจากนั้นทำการติดตั้งผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเราก็เปิดใช้งานนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับด้านล่างลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับแตะคำว่า permission to draw overlay นะครับตรงนี้เลย เนี่ยตรงเนี้ย ปึ๊บ อ่ามันจะมันจะมาเข้าสู่หน้านี้ครับปรากฏด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ Edge Card Launcher นะครับอนุญาตให้สิทธิ์เราก็เปิดครับ หลังจากนั้นเราก็แบ็กกลับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ I feel fixing นะครับอ่าแล้วก็แตะด้านล่างครับเครื่องหมายถูกปึ๊บ ต่อไปนะครับเมื่อเด้งมาหน้านี้นะครับเอ่อ Launcher has stopped อันนี้อย่าเพิ่งไปเปิดนะครับเรามาแตะตรง permission ปุ่มสีแดงตรงเนี้ยนะครับปุ่มสีแดงตรงเนี้ยแตะเข้าไป แล้วมาแตะในส่วนของ Right System Setting นะครับเปิดใช้เลยปึ๊บ อนุญาตให้สิทธิ์ แบ็กกลับ แล้วก็ back กลับ ต่อไป list contact ครับ นี่ครับ เปิด อนุญาต ต่อไป access camera ครับ ด้านล่างสุดเลย เปิด อนุญาต อ่า ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หมดแล้ว แล้วตอนนี้ก็เราก็ back กลับครับ โอเคนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ในส่วนของ Launcher has stop เนี่ยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเปิดเช่นกันครับนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนให้ปัดขึ้นก่อน เรามาดูว่าคุณผู้ชมถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับ Open Launcher from Left ก็คือซ้ายนะครับนะฮะ การใช้งานด้านซ้าย Right ก็คือขวา การใช้งานข้างขวา ผมถนัดขวา ผมจะแตะคำว่า Right ปึ๊บ เพียงแค่นี้นะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปก็ปัดนะ ปัดลง ปัดลง แล้วเปิดใช้ในส่วนของ Launcher has stopped ตอนนี้มันหยุดอยู่นะครับ เปิดเลย อ่า นะครับ พอเปิดปุ๊บ มันจะมีสัญลักษณ์เหมือนกับให้เราปัดลงตรงนี้เห็นไหมฮะ เราก็ปัดลงซะ นะครับ ให้มันหายไปอะทำไงก็ได้ โอเคนะครับนะ หายไปแล้ว เราก็กดปุ่มโฮมไปใช้งานกันเลยนะครับ คุณผู้ชม ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราออกมาหน้าจอหลักของเราแล้วนะครับ คุณผู้ชมสังเกตในส่วนนี้นะครับ นี่ฮะ ด้านขวาสุด เพราะเราตั้งไว้ที่ right หรือข้างขวาจะมีแถบสีดำๆนะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็ปัดไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์การใช้งานอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ Tap to add item นะครับ นะครับ นะฮะ ตรงที่ว่างบริเวณนี้แตะไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นทำเครื่องไอ้ทำการเลือกแอปที่เราต้องการใช้งานนะครับ อ่า นะครับผม โอเค แตะไปเลย อ่า เป็นโคม แตะโคม เมื่อเราเลือกมันจะเด้งมาด้านล่างเห็นไหมครับ โคม อ่า ต่อไป อ่า เราก็ปัดขึ้นหาแอปที่เราต้องการใช้ครับ Messenger เราก็แตะ Messenger อ่า Messenger ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ต่อไปอะไรดี อ่า เอาง่ายๆแล้วกัน อ่า ปฏิทิน อ่า นะครับ อ่า ปฏิทินลงมาแล้ว ต่อไป อ่า เป็นเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับ อ่า เครื่องคิดเลข อ่า โทรเบอร์ อ่า โทรศัพท์แล้วกัน อ่า ยกตัวอย่างแค่สี่แอปพอนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มโฮมออกไปเลย หลังจากเราออกมาสู่หน้าจอหรือว่าหน้าเมนูของเราแล้วนะครับ อ่า สมมติเราจะใช้งานเราก็แค่แตะที่แถบสีดำนะครับ มาด้านซ้ายนี่นะครับ สามารถที่จะเปิดเพลง มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง หยุดเพลง อ่า นะครับผม อ่า เมื่ออยากจะเอาหน้าจอตรงนี้หลบไป แล้วก็แตะตรงไหนก็ได้ฮะ มันก็หลบไปแล้วนะครับ โอเค เปิดใช้งานใหม่ ปึ๊บ อ่า นะครับผม เปิดในส่วนของการตั้งค่า ปึ๊บ น่ะมาแล้วนะครับการตั้งค่าโอเค ปัดมาทางซ้ายเปิดในส่วนของไฟฉายปึ๊บ นี่ครับไฟฉายคุณผู้ชมโอเคนะครับปิดไฟฉายเลย เอาใหม่ปึ๊บนี่นะครับปิดไฟฉาย เรียบร้อยปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาใหม่คราวนี้เรามาดูในส่วนอื่น อ้าว rotate หน้าจอนะครับนะฮะในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวแตะเอาไปก่อน ไปที่หน้าจอหลักนะครับอ่าโอเคเริ่มใช้งาน rotate หน้าจอนะครับเราก็เปิดใช้งานได้นะครับให้เป็นหน้าจอสามารถดูในแนวตั้งในแนวนอนนะครับเปิดปุ๊บ นี่ครับ แนวนอน วับนี่ครับแนวตั้ง ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอะไรอีกมีอะไรอีกโอเคในส่วนนี้ การตั้งค่าเสร็จไหมโอเคต่อไปนะครับจะรูดแถบการแจ้งเตือนลงมาแล้วก็แตะที่แถบการแจ้งเตือนตรงนี้ นี่ครับ อ่านะครับผมในส่วนนี้อ่าใช้งานใหม่ฟึบ เปิดแอปอ่า Google Chrome เราก็เข้ามาในส่วนของ Google Chrome นะครับอ่าเปิดแอปอื่นซิในส่วนของแอปโทรศัพท์ อ่านะครับ เข้าไปในส่วนของแอปปฏิทิน นะนะครับ เข้าไปในส่วนของแอป Messenger อ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือนะครับวิธีการเข้าใช้งานแอปได้ทุกที่นะครับสามารถใช้งานได้อย่าง ง่ายดายและก็สะดวกรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ